นะคะวันนี้รายชื่อ guest speaker ของเราไม่ธรรมดาเลยนะคะ หนักๆทั้งนั้นเลยนะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าใครได้พลาดนะไม่ได้ฟังในโอกาสนี้เนี่ยเสียดายนะเสียดายวันนี้เลยนะทั้งวันเลยนะโปรแกรมนี้สุดยอดเลยนะคะน้องเอนะคะสวัสดีน้องเอแจ้งรายการนะคะตารางบรรยาย OPP ออนไลน์นะคะ รวมพลังสู่ความสำเร็จในวันพุธนะคะในวันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราเลขดีดีนะคะวันที่19นะคะตุลาคม 2565 นะคะเวลา 19 เป็นต้นไปด้วยนะคะ หลังจากที่ หมดช่วงทักทายสมาชิกแล้วนะคะก็จะเป็นช่วงเปิดใจนะคะโดยโค้ชแนตตี้คนเก่งของเรานะคะโค้ชจักรวาลของเรานะคะท่านเป็นตำแหน่งว่าที่รูบี้นะคะท่านจะมาเปิดใจนะคะให้ความรู้ให้สิ่งดีๆนะคะให้ประสบการณ์ในการทำงานกับพวกเรานะคะแล้วก็หลังจากนั้น ก็จะเป็นช่วงนะมอบพลังใจและวิสัยทัศน์สู่ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จดึงดูดความสำเร็จโดยท่านบลูไดมอนด์นะคะ อัพสิพัชชาของเรานะคะท่านบลูไดมอนด์คนเก่งสิพัชชาภูลฮิรันธนกุลนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมปิดไมค์ด้วยนะจ๊ะพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะเพราะว่า พวกเราทุกคนต้องการ ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนรีบๆไปเชิญเพื่อนมานะ รายการใกล้กำลังจะดำเนินรายการแล้วนะอย่าพลาดโอกาสดีๆทุกรายการเลยนะคะต่อจาก ช่วงมอบพลังใจและวิสัยทัศน์สู่ความสำเร็จโดยท่านบลูเดมอนคนเก่งของเราแล้วก็จะเป็นช่วงบรรยายแผนการตลาดนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญอย่าพลาดนะสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะที่ถูกเชิญเข้ามาฟังเนาะแล้วก็สำหรับน้องนะน้องๆที่เพิ่งเข้ามา แล้วยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องแผนนะท่านอาจารย์ ชินนะสุดยอดคุณซือคนเก่งของเราบรรยายได้สุดยอดมากเลยนะคะอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะอัดได้อัดนะคะ แล้วหลังจากที่ท่าน บรรยายแผนเสร็จแล้วก็จะเป็นช่วง ถามตอบข้อโต้แย้งนะคะของเราแล้วก็ปิดประชุมในเวลา 20:45 น.นะคะก็รู้สึกโอ้ยหันมาอีกแป๊บเดียวอ่านโปรแกรม guest speaker ท่านแรกนะคะท่าน ปัจจุบันนะคะท่านเป็นพนักงานบริษัท CP อยู่ในส่วนของฝ่ายขายนะคะยาวนาน กว่า 17 ปีแล้วนะคะเป็น หุ้นส่วนในบริษัท Miracle Age นะคะหรือในนามคอร์สเกมมหัศจรรย์ซึ่งเปิดมา 5 ปีเต็มแล้วนะคะท่านสุดยอดเลยนะคะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ ท่านเคยทำเครือข่ายมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ ท่านก็ประสบความสำเร็จบ้าง แต่ยังไม่ถึงขีดสุดนะคะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีแนวคิดยังไม่ถึงบวกดีแต่ท่านมาเจอคอร์สเกมเนี่ยท่านก็กลับมารักตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง และในวันนี้ท่านได้เจอ Top Up 2 Rich ตัดสินใจสำเร็จลงมือทำจนมีผลลัพธ์นะคะ ท่านกำลัง qualify ตำแหน่ง Ruby นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญโค้ชแนตตี้นะคะ โค้ชจักรวาลของเราคุณเนตรปรีไกรมุตนุชนะคะ รับไมค์ทองคำจากพี่นอเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ออนนะคะ สวัสดีว่าที่มหาเศรษฐี T2R ทุกท่านเลยนะคะนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณนะคะ ไปถึง upline นะคะ ทุกท่านเลยนะ upline Blue Diamond สิพัชชาค่ะ upline อาจารย์ชินนะคะ Emerald อาจารย์ชินนะคะ upline เพอร์คูมินนะคะ แล้วก็กราบขอบคุณไปถึงผู้จัดตั้งคอร์สเกมอาจารย์นะคะคุณกิชาเสนีวงศ์ณอยุธยานะคะต้องบอกว่าถ้าไม่มีท่านและครอบครัวคอร์สเกมก็ไม่มีนัตตี้ในวันนี้นะคะนัตตี้ก็เป็นหุ้นส่วนนะคะในบริษัท Miracle 8นะคะ ชื่อว่าคอร์สเกมอาจารย์นะคะวันนี้พลิกชีวิตแล้วก็มาที่นี่เพื่อจะมาบอกทุกคนว่า พวกเราสามารถสำเร็จได้นะคะนัตตี้เองก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทำงานประจำด้วยนะคะ ดูแลลูกศิษย์ในคอร์สเกมอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ซึ่งอยู่ในงานสอนการเป็นโค้ชนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาเจอกับ ITS นะคะ วันนี้ก็ 2 เดือนกับ 18 วันนะคะ19 วันวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าวันนั้นค่ะ ตอนที่เจอกับแพลตฟอร์มนี้เนาะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านประธานสารวัตรไพศาลสารวัตรนะคะ ที่ท่านเปิดบริษัท Top Up Tourist เนาะทำให้เห็นโอกาสนะคะ ที่จะสามารถมีรายได้แบบ Passive Income นะคะ เริ่มต้นในวันหนึ่งค่ะ ตอนเที่ยงนะคะ 11 โมงถึงเที่ยงค่ะที่นั่งทานข้าวอยู่เนาะแล้วก็พาตัวเองเขาไปสร้างตัวตนใน TikTok วันนั้นได้ไปเจอครูมิ้นค่ะ พูดถึงการสร้างตัวตนนะคะ พูดถึงโปรประหยัด พูดถึงแพลตฟอร์มที่จะสามารถเอาสินค้าเข้าไปขายในแพลตฟอร์มนั้นได้แต่ที่ก็ฟังอยู่หลายวันเนาะแต่ไม่ได้เกิดความเชื่อว่ามันมีอยู่จริงนะคะ แต่ก็เอ๊ะนะครูมิ้นก็ทักมานะวันนั้นที่ก็บอกว่าสนใจครูมิ้นทักมาแต่ที่ไม่ตอบรับนะคะ ผ่านไปค่ะที่ก็นั่งไลฟ์สดนะอยู่ใน TikTok นะคะ ก็มีทีมงานของครูมิ้นมาแนะนำนะเรื่องของโปร VIP นะแต่ที่ก็คิดทันทีโอ้ ว่าเพราะว่าวันนั้นที่รู้จักเนี่ย ครั้งแรกรู้จักจากครูมิ้นนะคะ โทรไปนะให้ข้อมูลครูมิ้นให้ข้อมูลทั้งหมดเสร็จตัดสินใจค่ะ กับสิ่งหนึ่งที่ครูมิ้นบอกว่า มากกว่าโค้ชที่จะใช้โปรประหยัดแล้วนะโค้ชที่จะสามารถเอาคอร์สเกมอาจารย์มาขายในแพลตฟอร์มนี้เดี๋ยวคุณมิ้นช่วยขายคอร์สนะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการสร้างตัวตนใน TikTok อีกโอ้ คุณมิ้นบอกลงทุนเพียง 3,708 บาท
58
ไม่คิดเยอะค่ะโอนเลยนะคะวันนั้น ไม่รู้ว่าธุรกิจนี้มันมี4แพ็กเกจค่ะและเลือกไซส์ M ไปนะคะเป็นความผิดพลาดนะคะที่ต้องบอกสำหรับคนใหม่ทุกท่านนะคะวันนี้คุณอย่าเลือกไซส์ M นะคะถ้าคุณมีโอกาสให้คุณเลือก XL นะคะมันดียังไงนะคะมันสามารถทำให้คุณขึ้นตำแหน่งเร็วขึ้นรับไปได้วันละ 75,000 บาทนะคะไซส์ M วันนั้นเนตตี้สมัครมาได้วันละ 15,000 นะคะมารู้ว่ามันสามารถสร้างรายได้สูงสุดได้ถึง 75,000 คือ XL ใช่ไหม
57เท่า
เนตตี้ใช้เวลาทำงานค่ะแล้วก็สามารถสร้าง XL ที่เป็นญาติของเนตตี้4รหัสนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อหลังจากที่เนตตี้เนี่ยได้เข้าไปเรียนกับครูมิ้นนะคะในการสร้างตัวตนใน TikTok คืนแรกเลยค่ะ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะเนตตี้เห็นความตั้งใจของครูมิ้นในวันนั้นเนตตี้รู้สึกว่า พันธสัญญาเดียวกันนะคะเพราะที่มาที่นี่นะคะวันนั้นเนตตี้ก็มาเพื่อจะส่งต่อพันธสัญญาให้กับผู้คนเรื่องของการเรียนในคอร์สเกมอาจารย์นะคะเนตตี้มีสัญญาเพื่อที่จะเป็นความสุขและส่งต่อความสุขให้กับผู้คนทั้งจักรวาลนี้เลยตั้งชื่อตัวเองว่าโค้ชเนตตี้โค้ชจักรวาลนะคะและแน่นอนเนาะวันนั้นที่เห็นคุณมิ้นเป็นแบบนั้นที่ก็ได้แรงบันดาลใจเนาะว่าเราจะมีโอกาสส่งต่อคุณค่าดีให้กับครอบครัว ITS เนาะแล้วก็พาตัวเองเข้าไป ศึกษานะคะอยู่ในระบบ OPP แบบนี้เนาะทั้งเช้าและเย็นนะคะต้องขอบคุณ upline สิพัชชานะคะที่ท่านส่งลิงก์มานะทุกๆวันเลยและได้เห็นลิงก์เอ๊ะลิงก์อะไรนะคะพาตัวเองเข้าไปดู3 วันค่ะเข้าไปดูงานนะคะหลังจากนั้นก็ เห็นโอกาสนะคะว่า เราเลือกแพ็กเกจผิด เดี๋ยวถ้าเกิดได้ซิมมานะเราจะขอทดลองเสร็จแล้วเราจะตัดสินใจซื้อ XL ให้กับลูกชายนะคะ แล้วก็เป็นเช่นนั้นค่ะพอที่ได้ซิมมาที่ก็ทดลองอยู่2 ชั่วโมงนะคะแล้วมันเจ๋งมากเลยนะก็โอนเงินไปซื้อ XL ให้ลูกชายทำไป7 วันค่ะรับรายได้กว่า 30,000 นะคะขึ้นตำแหน่ง Sapphire นะคะก็ไปสมัครคุณแม่ค่ะ XL อีก1รหัสนะคะเพราะเราเห็นโอกาสว่าเรามีแค่ไซส์ M มันไม่พอค่ะเนาะก็ไปลงไซส์คุณแม่นะคะไซส์ XL คุณแม่1รหัสผ่านไป20 กว่าวันค่ะก็ได้รับตำแหน่ง28 วันนะคะได้รับตำแหน่ง Jade นะคะรับรายได้กว่า 50,000 บาท ก็เลย เอาชื่อน้องสาวค่ะไปลง XL อีก1รหัสค่ะเพราะเราเห็นโอกาสค่ะว่าถ้าเราลงทุนนี้เราลงทุกสายงานเราสามารถเก็บเงินได้หมดเลยนะคะแล้วเวลาผ่านไปค่ะเดือนที่2นะคะ ต้องบอกว่าเป็นการ qualify ตำแหน่ง Jade นะคะเดือนที่2เราไปได้ 75,000 บาทนะคะอีกนิดเดียวก็ได้ Ruby เลยนะ แล้วก็ตัดสินใจค่ะซื้อ XL ให้กับสามีอีก1รหัสนะคะวันนี้ที่ภูมิใจมากเลยนะแม้ตัวเองไม่ได้เป็น XL นะแต่สามารถซื้อ XL ให้กับครอบครัวนะคะและนั่นหมายความว่าที่ได้สร้างสินทรัพย์นะสร้างมูลค่าสร้างรายได้ในรหัสของคุณแม่คุณน้องคุณลูกและคุณสามีเรียบร้อยแล้ว และที่มาที่นี่เพื่ออะไรรู้ไหมคะทุกคนและที่ทำงานประจำไม่ได้เงินนะคะและที่เปิดบริษัททำงานเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Miracle 8และที่ก็ได้เงินค่ะและที่กำลังเก็บเงินล้านอยู่ค่ะโดยการซื้อสลากออมสินนะคะและที่ไม่ได้มีหนี้สินแต่อย่างใดค่ะแต่และที่มาที่นี่ที่เห็นอันเดียวคือ passive income และที่เห็นโอกาสค่ะที่จะสามารถทำให้ลูกของที่ไม่ต้องเป็นลูกจ้างไม่ต้องทำงานหนักค่ะเขาจะได้หยุดสักทีแม่คนนี้รับผิดชอบค่ะสร้าง passive ให้กับเขาได้เห็นโอกาส สุดชีวิตนะกับทุกๆวันของการทำ ITA แม้ที่จะนะเปิดบริษัทหรือว่าทำอะไรอยู่เนาะแต่ที่โฟกัสมันทุกวันนะคะคุยวันละ5คนค่ะคุยจบพาคนเข้า OPP นะคะ หลังจากนั้นไป follow up เขาไปฟังเขาอยู่ข้างเขาพาเขานะคะ ให้เห็นว่าเขาจะได้อะไรจากโปรเจกต์นี้แน่นอนค่ะจะมีคนอยู่นะคะที่ปฏิเสธแต่ที่ไม่มองไม่ได้ไปโฟกัสคนปฏิเสธค่ะแต่เราไปโฟกัสคนที่อยากได้ คนที่อยากได้ผลลัพธ์4เรื่องนี้ค่ะที่ได้มองเห็นเนาะเรื่องแรกคือโปรประหยัดเรื่องที่2คือเรื่องของรายได้เรื่องที่3คือเรื่องของการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจมีร้านค้าออนไลน์นะคะและเรื่องที่4คือถ้าใครที่สร้างตัวตนอยู่นะคะเราก็เปิดสอนนะคะใน TikTok เนาะก็ขอบคุณครูมิ้นนะคะที่เป็นจุดยืนนะคะที่ทำให้ที่เนี่ยได้มาสร้างตัวตนใน TikTok แล้วก็ทุกครั้งที่ทำการบ้านของครูมิ้นมีคนสนใจนะคะทุกครั้งที่ไลฟ์สดค่ะมีคนสนใจนะคะและใต้สายงานที่ส่วนใหญ่ 80% ไม่ใช่คนรู้จักค่ะขอบคุณทีมงานทุกคนเนาะที่เป็นการฟังในวันนั้นและคุณเลือกโอกาสดีๆแบบนี้ให้ชีวิตของคุณยอดเยี่ยมได้ผลลัพธ์และที่เชื่อว่าทุกคนที่เลือกมาและเดินทางไปกับที่ค่ะคุณสำเร็จแน่นอนเนาะเพียงแต่วันนี้จับมือกันนะคะคีย์ของความสำเร็จวันนี้คือขอให้รักตัวเองค่ะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเห็นคุณค่าตัวเองแล้วเมื่อเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราเอาไปให้พวกเขาค่ะเอาไปให้ค่ะอย่าไปเอานะคะเอาไปให้นะคะให้แล้วเขาไม่รับไม่เป็นไรค่ะไปต่อค่ะไปให้อีกคนไปให้อีกคนไปให้อีกคนให้คนที่เขาอยากจะได้นะคะถ้าเขาอยากได้แล้วจงบอกวิธีการเขาจงให้วิธีคิดเขาและอยู่กับเขาค่ะจับมือไปด้วยกันนะคะวันนี้ที่ก็มั่นใจว่าในธุรกิจนี้สามารถสร้าง passive income ได้จริงๆเนาะและที่เองนะคะทำมา2 เดือนกว่าๆที่รับรายได้กว่า 160,000 บาทนะคะล่าสุดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมค่ะที่ตัดสินใจนะคะซื้อสลากออมสินมูลค่า 100,000 บาท 1 ฉบับนะคะขอบคุณบริษัท Top Up Tourist ค่ะขอบคุณ upline ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณผู้จัดตั้งคอร์สเกมอาจารย์นะคะและก็ขอบคุณครอบครัวคอร์สเกมสุดท้ายที่ขอบคุณตัวเองค่ะที่วันนี้ที่เลือกนะคะกับ ITS และจะตัดสินใจสำเร็จลงมือทำจนกว่าจะเป็น Crown Diamond นะคะวันนี้ก็ เดือนนี้นะคะประกาศเป้าหมายเดือนนี้ Ruby แน่นอนนะคะและก็จะสู้สร้างไม่ยอมแพ้ค่ะไปต่อเป็นโค้ชยูนิเวิร์สและเป็น Crown Diamond ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าวกด8กด9กด8